เชิญร่วมงานแสดงยินดีเพราะฉลองมงคลระหว่างเมย์กับพี่บิ๊กนะครับวันที่สิบหกนะครับธันวาคมนะแกรนด์บอลลูนให้โรงแรมแกรนด์ไฮเอทเอราวัณ
อืม
อุ้ยเร็วๆนี้เราดิ
นะครับ กรุงเทพ
เขาส่งมาวันนี้เหรอคุณพชร์อานนท์
ใช่เธอไม่ได้เธอไม่ได้ฉันได้เห็นไหม
เดี๋ยวนะฉันบัฟก่อน
เธอไม่ เธอไม่สนิทกับเขาฉันสนิทกับน้องเมย์พิชญ์นาฏมาก
เขาเขาส่งมาวันนี้เหรอ
เขาส่งมาเมื่อกี้เองตอน
เขาเชิญฉันตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแล้วค่ะ
เดี๋ยวห้าปีที่แล้วเขาเขายังไม่เจอ
ไว้ ได้ก็ดูสิคะ
ห้าปีที่แล้ว
อ๋อห้าปีที่แล้วก็ยังไม่เจอกับผู้ชายเลยเหรอ
คนไหน
ยังไม่เจอบิ๊กเลยค่ะจวกยับนักท่องเที่ยวจีนนะครับแต่งชุดตำรวจไทยโพสต์โซเชียลเหมาะสมหรือเปล่า
เออ
เออมันแต่งได้ยังไงใน
อืม
นั่นน่ะดิฮะ
เมื่อ
เห็นอยู่
เนี่ยเนี่ยมาแต่งได้ยังไงตำรวจไทยเสียอีกแล้วอ่ะถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ว่าซอฟต์พาวเวอร์ไทยสำหรับนักท่องเที่ยวจีนชุดตำรวจก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเหรอ
เข้ากับชุดตำรวจไทย
นั่นน่ะดิ
เออฉันงง
เขา The Rice Trader นะคะเป็นนิตยสารข้าวชั้นนำของโลกจากอเมริกาเนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผย
ว้าว
อืม
ผลการแข่งขันประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลกนะ
อืมแล้วเธอโมโหใครเหรอเนี่ย
จัด หนูโมโหที่ทำไมคนไทย
ถ่ายไม่ได้
ไม่ได้บ่อยด้วยประเด็นน่ะ
ใช่ไอ้ไอ้
มาลงนะครับและตอนนี้ ก็ได้รับสารจากน้องเมพิชนาธนะครับว่าเมพิชนาธน้องเมพิชอ่ะพี่พศคะเมจะแต่งงานวันที่สิบหกนี้นะครับถ้าว่างเรียนเชิญนะคะลงทะเบียนให้หน่อยค่ะขอเชิญร่วมงานแสดงยินดีเพราะฉลองมงคลระหว่างเมย์กับพี่บิ๊กนะครับวันที่สิบหกนะครับธันวาคมนะแกรนด์บอลลูนให้
อืม
โรงแรมแกรนด์ไฮเอทเอราวัณนะครับ
อุ้ยเร็วๆนี้เราดิ
เขาส่งมาวันนี้เหรอคุณพชร์อานนท์
กรุงเทพ ใช่เธอไม่ได้เธอไม่ได้ฉันได้เห็นไหม
เดี๋ยวนะฉันบัฟก่อน
เธอไม่ เธอไม่สนิทกับเขาฉันสนิทกับน้องเมย์พิชนาธมาก
เขาเขาส่งมาวันนี้เหรอ
เขาส่งมาเมื่อกี้เองตอน
เขาเชิญฉันตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแล้วค่ะ
เดี๋ยวห้าปีที่แล้วเขาเขายังไม่เจอ
ไว้ ได้ก็ดูสิคะ
ห้าปีที่แล้ว
อ๋อห้าปีที่แล้วก็ยังไม่เจอกับผู้ชายเลยเหรอ
คนไหน
ยังไม่เจอบิ๊กเลยค่ะ
ไม่เขาเชิญเป๊กมาตั้งแต่นี้ยี่สิบแปดสิงหาคมเขาบอกซีด
เหรอ อืมเขาว่าส่วนใหญ่เขาจะเชิญคนไม่สำคัญก่อนคนสำคัญเขาจะเชิญหลังๆแบบฉันอย่างเงี้ยมาเชิญหลังๆอ่ะ
สิบหกนะ ไม่เขาไม่แบบอยู่ดีๆเขาเนื้ออุ้ยตายแล้วที่เหลือ
อืมไม่
ไลน์หาพชร์อานนท์ดีกว่า
ไม่นี่แต่เธอนะเราสองคนยังได้เชิญนะแต่นี่นั่งหน้าแห้งเลยเมพิชนี่
เช็คซิเช็คซิ
หนูไม่รู้จักกับเขา
นั่งในฮะนั่งหน้าแห้งแล้วเมพิชนาธคือใครวะ
ไม่ ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
อ๋อ
น้องเมพิชนาธไงที่เป็นดาราเล่นหนังเอออะไรนะบุปผาราตร
ใชี
เป็นคน่ตาบอดเล่นหนังเยอะแยะเมื่อก่อนนางแบบงานเยอะมากแต่ตอนนี้
ใช่ เขาระดับนางเอกร้อยล้านนะ
ใช่แต่นั้นนี้นางแบบว่าแต่งงานแล้วไงจะแต่งงานแล้วยังไงก็แสดงความยินดีกับเมย์เดี๋ยวถ้าว่างพี่ไป
ยินดี
ค่ะซึ่ง
อืม
ยินดีทำไมหรอรู้จักเขาเหรอ
ไม่ยินดีกับเขาเพราะว่าเราติดตามข่าวเขากว่าเขาจะได้แต่งงานอ่ะมันผ่านอะไรมาเยอ
อื ม
เฮ้ยแต่ว่า
ะ
อืม
กับคุณพี่บิ๊กเนี่ยน่ารักน่ารักแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันมานานนะยาวนานก่อนที่เขาจะเป็นแฟนกันแล้วเขาจะมีแฮชแท็กน่ารักว่าก็ก็คิดไว้ว่าจะไม่รัก
ใช่ อืม นะ
อ่า ของเขาอย่างเงี้ย
แต่สงสารปุ้มปุ้ยนะไม่มีคนชวนไปงานแต่งงาน จวกยับนักท่องเที่ยวจีนนะครับแต่งชุดตำรวจไทยโพสต์โซเชียลเหมาะสมหรือเปล่า
เออ
เออมันแต่งได้ยังไงใน
อืม
นั่นน่ะดิฮะ
เมื่อ
เห็นอยู่
เนี่ยเนี่ยมาแต่งได้ยังไงตำรวจไทยเสียอีกแล้วอ่ะคราวนี้ขอเอามาเตือนสายคอเพคอสเพย์ทั้งหลายนะครับว่าจะแต่งชุดเป็นอะไรเลียนแบบอะไรก็ควรระวังให้ดีๆไม่งั้นอาจจะเป็นเรื่องราวแบบหนุ่มจีนคนนี้นะครับเพราะมีหนุ่มนักท่องเที่ยวจีนคนหนึ่งโชว์เท่ใส่ชุดตำรวจไทยแล้วถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ว่าซอฟต์พาวเวอร์ไทยสำหรับนักท่องเที่ยวจีนชุดตำรวจก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
เข้ากับชุดตำรวจ
แล้วเหรอ
นั่นน่ะดิ
ไทย
เออฉันงงนะต้องบอกคุณนุ้งอิง
เขา
คุณนุ้งอิงคะ
งานนี้โดนด่ายับเลยนะ
ในคลิปนะครับแปลเป็นภาษาไทยว่าเฮ้ยพี่น้องครับ คนที่เคยมาเที่ยวเมืองไทยเคยมีใครใส่ชุดแบบเฮียเหลียงแบบนี้ไหม
<laughs>
<laughs> วันหลังนะเดี๋ยวเฮียมาทำธุรกิจที่กรุงเทพดีกว่าให้มันรู้ไปว่าตำรวจที่นี่ก็ใส่ริชาร์ดมิลแบบนี้ได้เย้
ใส่ริชาร์ดมิล โห เราชอบเธออ่ะดุเธอ
อืม
แมน
ทำงานดีจังเลยอ่ะ
แมนมากครับ
อืม
เธอใส่เสียงแบบแมนมากครับจริงๆอ่า
ใส่เสียงแล้วฉันต้องทำงานให้คุ้มเพราะว่าเดี๋ยวฉันมาทุกวันอยู่แล้วไงฉันก็
อ่า
เออ
ต้องทำงานให้คุ้มเดี๋ยวเขาปลดฉันแล้วฉันซวย
นี่มีการแบบโชว์เหนือเล็กน้อยว่าเขาทำงานตรงนี้ทุกวันนะนี่คือพื้นที่เขา
อ่ะ อืม อ่ะถึงคิวเธอแล้วนะเมื่อกี้อย่านอกเรื่อง
อ๋อ โอเคเขาบอกว่าถ้าสังเกตคลิปนี้ดีๆนะจะเห็นว่าหนุ่มจีนคนนี้อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตัดผมเนี่ยมันดูเกรียนๆนะแถมผู้ชายคนนั้นนะยังเปิดประตูรถให้กับอีตาคนนี้อีกจากนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยพอ
อืม อืม
อืม
ตัดภาพไปบนรถหนุ่มจีนก็โชว์หมวกตำรวจที่ปักลาย Royal Thai Police นะคะซึ่งบอกว่าวันนี้เราจะมาปฏิบัติภารกิจกันครับเขาว่าอย่างนั้น
อืมนะ
อืม
เพจลุยจีนก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเอ้ยไอพฤติกรรมแบบนี้มันทำได้เหรอ และคนที่อยู่ด้วยหัวเกรียนๆเนี่ยเฮ้ยตกลงเป็นตำรวจหรือเปล่าแล้วก็ภารกิจเนี้ยนะคะเป็นบริการจ้างตำรวจนำเที่ยวแบบ
อืม อืม
วี วี ไอ พี ไหมถ้าเป็นตำรวจจริงคุณสามารถทำแบบนี้ได้หรือไม่
อืม อืมอ่ะเสียดายไทยพลาดแชมป์เหรอ
อันเนี้ยเป็นเรื่องนะ ใช่ไทยพลาดแชมป์ไทยที่มีชาวนาเนี่ยเยอะๆมีที่นาเยอะๆเนี่ยสรุปก็คือไม่ได้แชมป์นะคะ
อืม อืม
เมื่อวานวันที่ห้าธันวาที่ผ่านมาเนี่ย The Rice Trader นะคะเป็นนิตยสารข้าวชั้นนำของโลกจากอเมริกาเนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผย
ว้าว
อืม
ผลการแข่งขันประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลกนะ
อืมแล้วเธอโมโหใครเหรอเนี่ย
จัด หนูโมโหที่ทำไมคนไทย
ไทยไม่ได้
ไม่ได้บ่อยด้วยประเด็นน่ะแล้วก็ประกาศสามสายพันธุ์ข้าวที่เข้ารอบนะอันดับแรกประกอบด้วยเวียดนามอินเดียแล้วก็กัมพูชา
ใช่ไอ้ไอ้ เฮ้ยเราไม่ได้ติดสามอันดับเลยเหรอ
ไม่ได้เลย
อืม
เอ้า
และประเทศที่ได้รับรางวัลชนะเลิศคือประเทศเวียดนาม
โอ
อืมเป็น
้ย
เป็นข้าวสายพันธุ์ เอส ที ยี่สิบห้า เอาชนะพันธุ์ข้าวที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบสายพันธุ์สามสิบตัวอย่าง
มาฟังเรื่องราวในอดีตที่เรา
อืม
อืม
ภูมิใจกันหน่อยค่ะในในอดีตนะประเทศไทยเคยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งข้าวที่ดีที่สุดของโลกมาแล้วถึงสองปีซ้อนนั่นก็คือปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ พันธุ์ข้าวที่ได้นะก็คือข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยก็มาเสียแชมป์ให้กับข้าวหอมมะลิพกาลำดวนจากประเทศกัมพูชา ปีนี้เป็นข้าวจากเวียดนามที่ได้แชมป์ไป นับเป็น สอง ปีแล้วนะ ที่ข้าวไทยไม่ได้แชมป์กับการประกวดข้าวโลกอะค่ะ แล้วก็ปีนี้หนักกว่าเดิมคือข้าวไทยไม่สามารถติด top three ได้
อืม
คือน่าเสียดายอะน่าเสียดายมากๆเลยนะ
อืม
ก็ปีหน้าว่ากันใหม่
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง